สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ในรายวิชาสุขศึกษานะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้คุณครูก็จะมานำเสนอในเรื่องของระบบกระดูกเนาะว่ากระดูกแบ่ง ออกเป็นกี่ประเภทแล้วก็มีกระดูก มีกี่ชิ้นแล้วก็กระดูกของเราเนี่ยนักเรียนว่ามีความสำคัญอย่างไรนักเรียนพอจะทราบไหมคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย สำหรับใบงานที่สี่นักเรียนก็ได้ไปแล้วให้นักเรียน เรียนจากคลิปวิดีโอนี้นะคะเพื่อจะทำใบงานเนาะ โอเค อ่านี่ก็คือตัวอย่างใบงานของเรา ครูก็อยากจะเพิ่มเติมนะคะอยากจะฝากถึงนักเรียนก็คือเวลานักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะลงใบงานทุกครั้ง เพราะฉะนั้น จะได้ไม่ตกหล่นนะคะสำหรับใบงานครูก็จะได้ตรวจได้ถูกต้องด้วยว่าเป็นงานของใคร นักเรียนรู้ไหมคะว่ากระดูกเป็นส่วนสำคัญของร่างกายอย่างมากเลยนะคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ย มีกระดูกอยู่กี่ชิ้น ค่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะมาตอบคำถามนี้ให้นักเรียน ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ กระดูกในผู้ใหญ่จะมีอยู่สองร้อยหกชิ้นนะคะ อ่าแล้วเด็กล่ะ เด็กก็จะมีจำนวนกระดูกที่มากกว่าผู้ใหญ่นะคะ ก็คือเด็กจะมีจำนวนกระดูกที่มากกว่าผู้ใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชิ้นนะคะ นั่นก็หมายความว่าเด็กมีกระดูกอยู่ที่สามร้อยห้าสิบชิ้นนะคะ ขณะที่ผู้ใหญ่มีกระดูกอยู่ที่ สองร้อยหกชิ้นนั่นเอง และทำไมถึงเป็นเช่นนั้นใช่ไหมคะ เหตุผลก็คือเด็กมีกระดูกที่มากกว่าผู้ใหญ่ก็เพราะว่าเด็กกำลังอยู่ในช่วงวัยของการเจริญเติบโต จึงมีความจำเป็นที่ใช้กระดูกหลายชิ้นในการเชื่อมต่อของร่างกาย และเมื่อเด็กเจริญเติบโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ กระดูกสองหรือสามชิ้นก็จะค่อยๆรวมตัวกันเป็นชิ้นเดียว เด็กซึ่งตอนจะเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีกระดูกอยู่ที่สองร้อยหกชิ้น และก็จะเหมือนเหมือนกันทุกๆคนนะคะ เมื่อเป็นเด็ก ก็จะมีกระดูกที่เยอะกว่าผู้ใหญ่ เมื่อนักเรียนโตขึ้นโตขึ้น นักเรียนก็จะมีกระดูกที่เท่าๆกับผู้ใหญ่หรือเท่าๆกับพ่อแม่ผู้ปกครองของเรานะคะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่า กระดูกมีอยู่กี่ชิ้นนะคะ ภายในร่างกายของเรา ต่อมาเรามารู้ความสำคัญของกระดูกบ้างดีกว่าค่ะ กระดูกนะคะ เป็นตัวช่วยรองรับอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเราให้ทรงตัวและอยู่ในที่ที่ควรอยู่ ก็คือเมื่อนักเรียนยืน กระดูกก็จะทำหน้าที่ตั้งตรงเพื่อให้ สรีระของเราอยู่ในที่ของการยืนนะคะ ต่อมา กระดูกเป็นตัวป้องกันอันตรายให้แก่อวัยวะที่สำคัญ เช่น สมอง ไขสันหลัง หัวใจ ปอด และก็ตับนะคะ แล้วก็กระดูกเป็นที่ยึดของกล้ามเนื้อ และความจริงก็คือการที่เราเคลื่อนไหวได้ก็เกิดมาจากการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อที่ยึดติดกับกระดูกของเรานะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราคงรูป เมื่อนักเรียนนั่ง นักเรียนก็จะอยู่ในท่านั่ง เพราะว่ากระดูกและก็กล้ามเนื้อของเรา มีการยึดติดกัน แล้วก็ ทำให้เราอยู่ในที่หรือท่าทางที่เรา ปฏิบัติกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ภายในกระดูกนะคะ มีไขกระดูกทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือด และนอกจากนี้ก็กระดูกก็ยังเป็นที่เก็บแร่ธาตุในร่างกายของเรานะคะ เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากเลย แล้วก็กระดูก ช่วยป้องกันเส้นประสาทและหลอดเลือดที่ทอดอยู่ตามแนวของกระดูกของเรา แล้วก็เหตุนี้นั่นเองที่กระดูกจึงมีความสำคัญกับตัวเรามากค่ะ ค่ะ ในส่วนของกระดูกนะคะ กระดูกของมนุษย์เราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือกระดูกแกนนะคะ อ่า กระดูกแกนมีอยู่ทั้งหมดนะคะ แปดสิบ ชิ้น อยู่บริเวณกลางลำตัวของเรานะคะ ตามที่คุณครูได้ชี้ให้นักเรียนได้ดูนะคะ ตรงสีฟ้าๆนะคะ ตรงสีฟ้าๆของเรานะคะ ทำหน้าที่ค้ำจุนพยุงร่างกายนะคะ ที่ประกอบไปด้วย กระดูกกะโหลกศีรษะนะคะ ยี่สิบเก้า ชิ้น ไม่รวมฟัน กระดูกซี่โครง ยี่สิบสี่ ชิ้น กระดูกสันหลัง ยี่สิบหก ชิ้น แล้วก็กระดูกหน้าอกนะคะ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ค่ะ ประเภทที่สองนะคะ ก็คือกระดูกระยางนะคะ กระดูกระยางมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นกระดูกที่ยื่นออกมาจากกระดูกแกนออกไป ก็คือกระดูกที่มันช่วยค้ำจุนพยุงร่างกาย แล้วก็ป้องกันอวัยวะภายใน ที่เห็นได้อยู่ก็คือตัวสีฟ้าๆนะคะ ตรงกระดูกสีฟ้าๆที่คุณครูได้ทำสีไว้ แล้วก็คุณครูได้ชี้ก็คือเป็น กระดูกแต่ละชนิดตำแหน่งของกระดูกแต่ละชนิดนะคะ ก็มีได้แก่กระดูกเชิงกราน กระดูกไหปลาร้านะคะ แล้วก็กระดูกแขน ด้านข้างลำตัวของเราเนี่ยค่ะ ก็คือกระดูกแขน แล้วก็กระดูกสะบักนะคะ แล้วก็กระดูกขานะคะ ที่เรียกว่ากระดูกระยางค่ะ ข้อควรระวังสำหรับกระดูกของเรานะคะ ถ้ากระดูกของเราไม่แข็งแรงก็จะเกิดปัญหาของโรคตามมานะคะ เช่นกระดูกอาจจะเปราะบางหรือกระดูกอาจจะพรุนได้นะคะ และก็จะทำให้มีปัญหาที่เกี่ยวกับกระดูกก็เช่น ข้ออักเสบ ข้อเสื่อม มีอาการปวดหลัง และทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวได้ลำบากนะคะ ค่ะ อาหารบำรุงกระดูกของเรานะคะ ก็จะเป็นอาหารจำพวกแคลเซียมนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างทำให้กระดูกของเรานั้นแข็งแรงนะคะ ก็ได้แก่นมสด ไข่แดง ผักใบเขียวนะคะ แล้วก็ผลไม้ แล้วก็อาหารเสริมก็เป็น อาหารที่มีวิตามินดี เช่นน้ำมันตับปลานะคะ แล้วก็ผักสดต่างๆค่ะ และนอกจากอาหารแล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ย ต้องออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ก็จะมีส่วนที่ช่วยในการพัฒนากระดูกให้เจริญแข็งแรง แล้วก็ อย่าทำให้น้ำหนักตัวเยอะเกินไปนะคะ เพราะ อาจจะทำให้ข้อต่อของกระดูกของเราเนี่ยชำรุดหรือเสื่อมสภาพเร็วนะคะ สำหรับนักเรียนที่มีน้ำหนัก เยอะ คุณครูก็แนะนำให้นักเรียนออกกำลังกายเบาๆนะคะ ไม่หักโหมเกินไปนะคะ เพื่อจะช่วยให้กระดูกของเรานั้นแข็งแรงค่ะ ค่ะ ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับ กระดูกไปแล้ว ก็หวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้ที่คุณครูได้นำเสนอไป นำไปปรับใช้ นำไปดูแลกระดูกของตัวเองนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะ